The Parallel Train in the Dark ก็คือแบบว่ารถไฟคู่ขนานเหรอ ในความมืดอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง เฮ้ย นี่เขามองเราเหรอ อีดังเนี้ย อีคนอ่านหนังสือ
Thank you for riding with us. The door on the left side will open.
เป็นโลกคู่ขนานเหรอ แล้วเราไม่รู้เราอยู่โลกไหนอะโอ้ยไม่เอ้ยคุณลุงอย่าไอ้นั่นหนังสือพิมพ์ขึ้นมานะคะ เมื่อกี้ดูจำได้ค่ะ เหี้ย มองอะไร ตกใจ ตกใจท่าเดิมตลอด โอ้ไม่เดิมแล้วไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมไม่เดิมเดิม ไม่เล่นนะ เอาเราอะ แล้วมึงไม่เห็นตัวเองหรอ เฮ้ย สวัสดีครับ ผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับเกมอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นเกมผี ตอนนี้เนี่ย เรารับบทเป็นนักเรียนหญิงเหรอคือชุดเป็นไงกาลาสีเป็นไงก็คือเป็นความแบบเข้ากันอะเหมือนแหละเฮ้ยอีบ้าเอ้ย <laughs> เขินอะไรอีหอย มาซึ่งไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือว่าชื่อเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้คือเอาเวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษมานะ The Parallel Train in the Dark ก็คือแบบว่ารถไฟคู่ขนานเหรอ ในความมืดอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง คำเตือนนะ เนื้อหาเนี้ยมีแบบความน่าสะพรึงกลัว ต้องแบบว่าเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ หรือว่า watching on a train เอ้าให้กูดูรถไฟด้วย Let the key to move enter the key to advantage please be aware โอเค นี่คือสถานีรถไฟ ใช่ไหม เหมือนนะแบบทำเป็นอ่านหนังสือ เฮ้ยแบบ รถไฟจะไปโคราชตดดัง
Thank you for riding with us today.
ป้าถึงราชบุรี
We will be arriving shortly. Passenger, prepare to disembark.
โอเค เขาแบบว่าอารมณ์ว่าให้เตรียมตัวลงเหรอ Need to get off at the next stop โอเค เราจะต้องลงแล้ว ฉันจะ I will move to the door near the ticket gate โอเค ก็คือ จะต้องเดินไปที่ตรงประตูใกล้ๆตั๋วเหรอ ticket gate ต้องเดินไปที่ประตูทางออกอะพูดง่ายๆแต่จริงๆมันอยู่ตรงนี้ก็ได้ป่ะ เพราะว่าประตูรถไฟมันก็ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะอะไร อุ้ย ทำไมทุกคนไม่มีลูกตาแล้วอีนี่คือน่ากลัวไปปะ มาละ ฉัน เป็นเด็กใสๆ นี่ก็ยิ้มนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่การขึ้นรถไฟเอ๊ะ ทำไมมีรถไฟอีกขบวนอ่ะ เอ๊ะรถไฟมันแล่นขนาบกันได้ด้วยเหรออันนี้ไม่รู้มันไม่ได้แล่นสวนกันเหรอ เฮ้ย ทำไมฝั่งโน้นมันดูน่ากลัวจังอะทุกคน เฮ้ย ตกใจอะไรก่อนแค่คุณแบบเฮ้ยเด็กสาวคนนี้น่ารักจังเลยอย่างนี้เองเหรอ ไม่มีไม่มี เร่งความเร็ว
We will be arriving shortly. The door on the left side will open.
โอเค เตรียมตัวลงอะเตรียมตัวลง พีเคมันจะเชียร์เชียร์เชียร์แพลตฟอร์ม เนี่ยแบบ BTS เอ ไม่มีอะไรนะก็แบบชิลๆ วันต่อไปวันต่อไป the next day จุดจุดจุดอ่านหนังสืออีกแล้วกู
Thank you for riding with us today. We will be arriving shortly.
เอ้าถึงสถานีต่อไปแล้วเหรอเนี่ย
Passenger, prepare to disembark.
อ่ะฉันจะต้องไปที่เดิมอ่ะมันก็เดินไปประตูเหมือนเดิมไงไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่องชิลๆปะ ไอ้คุณลุง เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ อุ้ย แกดูดิมันคุณลุงคนนี้มันเหมือนคนอยู่ตรงนู้นปะ หรือว่ามันเป็นแค่กราฟิกวะ มันเหมือนกันเลยอะแล้วคุณอีดอกอีนี่ไม่น่าไว้ใจเลย ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ อ้าว อะไรอะ อุ้ยเนี่ยมันเหมือนกันจริงๆเหมือนอีเด็กผู้หญิงนี้ด้วยปะ เนี่ย อุ้ยหนูลูกสวัสดีค่ะสวัสดีหนูลูกหนูลงมองอะไรคะลูก หนูมองอะไร ทำไมเด็กไป ทำไมเด็กไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะเนี่ย มันเป็นรถไฟคู่ขนานหรอใช่ไหม คือเนี่ยมันเหมือนวิญญาณเด็กมันคาบเกี่ยวกันน่ะเนี่ยเด็กมันก็เลยมองเราแทนน่ะแล้วกูอยู่ขบวนไหนเนี่ยขบวนคนหรือขบวนวิญญาณดอก
We will be arriving shortly. Please make sure to take all of your personal belongings with you.
อีผู้หญิงคนนี้ ก็จบไปอีกวัน อุ้ย หัวเราะเหี้ยอะไร บ้าเหรอ <laughs> หัวเราะอะไรอะคะ กลายเป็นเกมผีเฉยงงมากอ่ะวันต่อไปดูไปด้วยกันนะคะทุกคน โอ้ยท้องฟ้ามันคือออกอย่างนี้ นะครับ
Thank you for riding with us. The door on the left side will open.
โอเค สถานี ต่อไปเหมือนเดิ ม
Please make sure to take all of your personal belongings with you.
เราต้องเดินไปที่ ประตูตรงนู้นเพื่อลงสถานีก็งงมันก็อยู่ตรงนี้ได้ปะ หรือว่ามันไม่มีประตูหรอมันก็ต้องมีดิอุ้ยอะไรอย่างงี้โอ้ยนี่เขาบอกอะไรอะ <gasps> ไม่ปกติ มึงไม่สังเกตอะไรเลยเหรอคะคุณ มึงสังเกตอะไรเถอะ โอ้รถไฟมาอีกแล้วอีรถไฟเฮี้ยเนี่ย เราอยู่ขบวนไหนอะคนจริงหรือคนตาย เนี่ยมันเหมือนกันจริงๆนะเนี่ย เขาพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรวะ พูดอะไรอ่ะ โอ๊ยลูกอย่าเดินลุกขึ้นมาค่ะ ไม่เล่นค่ะขอคนไม่เล่นค่ะ โอ้ยอีดังว้ายอีเด็กอีเด็กอีเด็กโตชิโออ๋อ โอ้ยขนลุกอ่ะ แล้วกูจะค่อยๆเดินทำไมอ่ะ อุ้ยเด็กอีตำแหน่งเดิมเลยเด็กเขามองอ่ะมาจากฝั่งนู้นเนี่ยเห็นเฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ย ตกใจไปหมดแล้ว เฮ้ยอยู่กับแม่เหรอลูกสู้ๆนะ อีดอก อุ้ย ทำไมฝั่งนู้นว่าหายไปแล้วอ่ะ นี่เขามองเราเหรออีดังเนี้ยอีคนอ่านหนังสือ
Thank you for riding with us. The door on the left side will open. Please make sure to take all of your personal belongings with you.
อีคนประกาศเขาอู้อี้อู้อี้เหมือนกันนะเขาควรไปพักผ่อนนะเอาดีๆ มาเป็นตัวเลย ยังไงคะ
Thank you for coming aboard. We will be arriving shortly, so check your belongings, then proceed to the exit.
โอ้ยต้องออกแล้วโอเคไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่มีอ่ะ อีนี่เขายังมองตาไม่กระพริบปริบปริบเลยอ่ะ ง่ายคนนี้มันเหมือนเดิมใช่ไหม มองอะไร ไม่กลัวแกหรอกนะ อีดอกอย่ามองค่ะ <laughs> อย่ามอง โอ้ย แล้วมันไม่รับว้ายใครมีคนยืนอยู่ข้างนอก อุ้ยแล้วมีเด็กอยู่ข้างหลังอ่ะ <laughs> ไม่เล่นค่ะลูกไม่เล่น เอาละ อีเด็กมันตาแดงอีเด็กมันตาแดง โอเคตั้งสติก่อนเอาละ อุ้ยมันตาไม่หยุดเลยอีโตชิโอเนี่ย <gasps> ทำไมผีมันน้องหน้าบูดเบี้ยวไปแล้วโอ้บูดเบี้ยวโอ้ยทำไมคนคนนี้เขาเหมือนกันนะ โอ้ย <gasps> มึงไม่ตกใจหน่อยเหรอกูตกใจกูตกใจอะโอ้ยเสียงแบบกรอบมาก โอเคค่ะไม่เล่นลูกไปเล่นกันเองไป This door does not open อ้าว ประตูเสีย เอ้า I guess it's out of order ก็คือแบบใช้งานไม่ได้นะ I will leave from the next car โอเคไปที่ขบวนถัดไป ชิบหายแล้วมึง โอ้อีดอกลุงตาเหลือกลุงตาเหลือกเลย คุณป้าด้วยโอ้โห มาเป็นครอบครัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เนี่ยคนฝั่งนู้นเหมือนฝั่งนี้เลยอะ เป็นโลกคู่ขนานหรอแล้วเราไม่รู้เราอยู่โลกไหนอะโอ้ยไม่เอ้ยคุณลุงอย่าไอ้นั่นหนังสือพิมพ์ขึ้นมานะคะเมื่อกี้หนูจำได้ค่ะ เหี้ย มองอะไรตกใจตกใจท่าเดิมตลอดโอ้ ไม่เดิมแล้วไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมไม่เดิมเดิม คุณลุงคุณป้าต้องไปพักผ่อน เอาละ ไม่เล่นนะ เอาเราอะ แล้วมึงไม่เห็นตัวเองหรอ เฮ้ย แล้วเราอยู่ฝั่งไหนอะ เราอยู่ฝั่งไหนแล้ววะเนี่ยตัวหนังสือก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ย This door doesn't open น่ะเฮ้ยลูก ไป อีเอ๋อีหญิงสู้
We will be arriving shortly. Please check your belongings one more time.
ฮะ อันนี้เขาบอกว่าอันนี้มันดูแบบมันบอกว่าเรารู้สึกแปลกๆ นี่มันบอกว่าเนี่ยคือมันเดินไปเรื่อยแล้วก็คือแบบ คือรถบัสมันรถมันไม่หยุดสักทีเนี่ยแล้วมันบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้มันประกาศว่าเนี่ยจะถึงสถานีแล้วอ้าวแล้วฉันยังไม่ได้ลงเหรอฉันผ่านมาได้ยังฉันเดินมาเรื่อยโดยที่ไม่รู้ตัวได้ยังไงว่าแบบยังไม่ได้ลงสถานี ก็คือภาคสถานี น่ะต้องลงสถานีหน้า เอาละกูว่าใช่กูว่าชัวร์ แม่
Thank you for riding with us today.
ว้ายขบวนตาแดงหมด เลยโปสเตอร์
See you at the gates on the left.
โล่งใจแล้ว มึงไม่ใช่สถานีนี้ลูกอีดอกมึงดูข้างหลังมึงดูข้างหลัง ไม่โอ้โห อย่าบอกมึงลงอ่ะ อีดอกนี่ก็โง่เนาะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม่ นี่จบแล้วป่ะ โอ้ย The Next Day ไม่ใช่ next day แล้วว่า ไม่จบหรอ เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในโลกเราแล้วป่ะ
Thank you for coming aboard. We will be arriving shortly, so check your belongings and proceed to the exit.
เนี่ยคนพูดไม่เหมือนเดิม คนพูดเสียงไม่เหมือนเดิมคือเหมือนจะตายอ่ะ โอ้ยคนประกาศก็จะตายอะค่ะ อีดาวปะ อุ้ยภาพเลือนลาง ทำไมมันจางอ่ะ นี่เราอยู่ในโลกคนตายแล้วหรอ คือมึงขึ้นมาผิดขบวนไม่รู้เรื่องเลย ว้ายของเราดอกเต็มไปหมดเลย เฮียมึงตกใจหน่อยเหอะกูยังตกใจเลย โอ้ตายห่าเขามองเต็มไปหมด เหมือนเราอยู่ในโลกคนตายแบบมันพยายามเชื่อมเหรอมันพยายามจะบิดปะแบบเอาความแบบโลกของผีมาทับโลกของคนจริงอะทำให้คนจริงไม่รู้เรื่องอย่างนี้ปะ พอคนจริงจะตระหนักอะก็คือไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยเหรอ อีเด็กนี่ก็เต็มไปหมดโอ้โหแล้วรถก็พังพินาศมากอีดอก เนี่ยเราอยู่โลกคนตายดิเพราะว่าอีดูเนี่ยเขามองไปฝั่งนู้นไง เนี่ยโลกวิญญาณแล้ว เนี่ยอีหนูคนนี้เขามองหันหลังอ่ะโอ้ยแล้วคุณลุงลงไปนอนแล้วอ่ะ คุณลุงหนังสือพิมพ์ โอ้ยคุณลุงที่บ่นก็ไอ้นี่เหมือนกันโอ้ยตายตาย วายคุณลุงคุณป้าเหรอโซนคุณลุงคุณป้าแล้ว มาดีค่ะหนูมาดีค่ะหนูมาดีค่ะ หนูมาดีค่ะอีดอก อุ้ย โอ้ยคุณลุงโอ้ย โอ้ยคุณลุงจะตายคุณลุง โอ้คุณลุงไปหาหมอนะคุณลุง อีดอกหาหมอไม่ทันแล้วปะตรงเนี้ย โอ้ย ที่มันอ่านหนังสืออะที่ปากประชี เนี่ย กูจะทำสแกนมีเหตุผลแบบนี้ไม่ได้ อุ้ยเด็กนี้ยังอยู่เลย มาอะไร เนี่ยซ้อนกันอยู่เหรอ โอ้ยอะไรหล่นลงไปแล้วเนี่ย
These cars are old and rather poorly constructed. Please proceed with caution.
กูเบรแล้วนะ พูดไม่รู้เรื่องเลย อีนี่ก็คือ <laughs> โอ้ยมืออ๋ออ๋อมืออ๋อหนูลูกหนูไม่กรี๊ดเลยเหรอคะกูกรี๊ดเยอะมาก มาเป็นชุดมาเป็นชุด หน่อยดิ เอออ่ะแค่นี้เออ Is that นั่นใช่ เนี่ย อีพวกผีอีฝั่งนู้นน่ะมันพยายามแฝงร่างคนเป็นนี่ไง เนี่ยมันแฝงร่างตัวนางเอกไปแล้วตัวเราไปแล้ว แล้วนี่ฉันอยู่ขบวนอะไรกันมึงเพิ่งจะรู้ตัวเหรอคะโง่ Where is this train แล้วรถไฟนี้จะไปไหน
The exit is on the right. Your right.
ตายห่าแบบไม่รู้ตัวคือโง่เองไอ้สัตว์ว่าขึ้นรถไฟผิดขบวน โอ้ยมันควรสังเกตตั้งแต่แรกแล้วเปล่า ใช่ไหมมันคือว่ามันมีรถไฟคู่ขนานที่เป็นโลกคนเป็นกับโลกคนตายซึ่งในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีตำนานหรือว่าเรื่องเล่าความเชื่ออยู่เนาะที่รถไฟที่พาคนตายไปส่งอะแต่อันนี้มันดูเหมือนเป็นคำสาปมากกว่าที่ คนอาจจะตายเพราะอุบัติเหตุรถไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารถไฟผีสิงที่พยายามจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นรถไฟคู่ขนานแล้วมันก็พยายามจะหลอกล่อเอาความบิดเบือนโลกของคนจริงคนตายเนี่ยมาผสมกันโดยให้คนจริงอ่ะไม่รู้แล้วเสร็จแล้วมันก็มาแทนที่คนเป็นแล้วนางก็ไปอยู่แทนเหมือนที่นางเอกเราโดน อย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่มีแค่เรานะเท่าที่ดูตั้งแต่เล่นไปอ่ะเล่นไปเรื่อยๆอ่ะก็คือ เหมือนพยายามจะแทนที่คนในรถไฟเรื่อยๆหลายๆคนซึ่งนางเอกไม่น่าจะโดนคนเดียวอีดอก ตายตาย อีดอกเกมเหมือนไม่มีอะไรแต่ตกใจแบบกำลังดีอะตกใจกำลังดีละกันไม่ได้ตกใจเวอร์วังเนาะ นี่ไงเรายังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยอีนี่เขามาแทนที่ฉัน นี่คือที่ของฉัน โอ้ยเหมือนเราแบบไม่ อย่างเงี้ย หมอไม่น่ารักษาหายหรอกแบบนี้ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับรถไฟคู่ขนานในความมืดนะครับก็ถือว่าสนุกอยู่นะก็แบบเกมเหมือนไม่มีอะไรแต่แม่งก็ตกใจอ่ะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ